สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการอัปเกรดนะครับ แรมและฮาร์ดดิสก์นี่แรมเพิ่ม8 กิก Lenovo Z50 อันนี้ลงโปรแกรมเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับลงโปรแกรมเหมือนเดิม
โอเคเดี๋ยวถ่ายตอนนั้นเลยดีกว่า
อืม
ตอนที่เปลี่ยนดีกว่า โอเคครับ
อืม
ไอ้ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
อืม
ตอนนี้มันแรมเท่าไหร่
เนมสี่ไหม
โอ้โห ถอดตัวเก่าออกหรือว่าเพิ่มเข้าไป
ถอดเก่าเอาครับถอดเลยครับ
อ๋อเพื่อความเสถียรที่สุด
ได้ได้
โอเค
ไม่ใช่โค้ดดิ
อ๋อถอดออกใช่ไหมอย่ามาทอมข้างนอกใช่ไหม
โคน ใช่
นัดเนี่ย มานัด เออเอย อยู่หนใด มานัดเป็นคนอยู่หนใด ทำไม ไม่นัด เอิงเอย
จะถอดอันนี้ไปทำข้างนอกใช่ไหม
อืม
มันจะโคลนได้หรอวะ
นั่นดิมัน
มันต้องใช้โปรแกรมอันนี้ถอดออกมาดู
น่าจะมีปัญหาที่ฮาร์ดดิสก์นี่แหละ
ตอนนี้แรมเขา4ใช่ไหมอย่างละ2 <coughs> ตัวนี้ใส่ได้2ตัวนะครับ
อืม
กรอบมันแล้ว
รุ่นเดียวกับที่คุณแลนเมื่อกี้ที่น้ามาเมื่อเช้าอ่ะไอ้นั่นเอามาก่อน
คุณชื่น
เออ
โอเค เดี๋ยวลองใส่แล้ว ต้องถอดฮาร์ดดิสก์มาครับ เพราะว่า เครื่องมีปัญหาครับ เอาเลย นี่คือฮาร์ดดิสก์จากโน้ตบุ๊กนะครับ ฮาร์ดดิสก์จากโน้ตบุ๊กวันนี้ทำการ ใช้โปรแกรมนั่นเรียบร้อยแล้วนะ นี่ทำการใส่ครับ แล้วก็อัปเกรด
ติดตั้งตัวล็อกก่อนครับตัวล็อกของ
ล็อกขา
ล็อกฮาร์ดดิสก์ครับ เดี๋ยวดูก่อน ด้านไหนวะเนี่ย นี้
แล้วมันก็เราถอดออกใช่ไหม
อืมเก่าถอดออกเลยครับ
โอเค เอาไว้อัพให้คนอื่น
นี่ หัวไม่มี <laughs> หัวไม่มีเหล็ก
ไม่หาแม่เหล็กมาสักตัวเหล็กมันดูด
นั่นดิไม่มีดิ
นี่
เฮ้ยอะไรวะ
ดูกล้องพี่ปุ๊บมันตรงนี้มันเหลือนิดเดียวตรงนี้มันเหลือเยอะตรงนี้เหลือนิดเดียว
อืม
งงปะ
เกือบได้กระโดดถีบแล้วเมื่อกี้
นี่เลยว่าของเองเป็นหรือเปล่ามันเนี่ย
อืม อืม
หรืออัตราส่วนเป็นแบบนี้ใช่ไหม
โอ้เอามาขายต่อที่โทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ
ตรงไหน
มันเอาไปขายแม่แล้วมาขายอองเนี่ย
ซื้อใหม่เลยอย่าดูให้รุ่นดีๆเหมือนเนี้ยมือสองสภาพดีๆเยอะแยะเลย
จริงเหรอไม่น่าใช่
ไม่ต้องของใหม่ก็ได้หรอก
นบยังนั่งเฉยอยู่เลยนะ
ใช้3 ปีก็คุ้มแล้ว อย่ามาถ่ายรุ่นนี้มาถ่ายดูอย่างปีนึงก็คุ้มแล้วเนี่ย ตัวนี้ถ่ายกันสั่นได้ดีมากเลยมันมี stabilizer ไง
อันไหน
ซัมซุงรุ่นเนี้ย
รุ่นนี้เหรอ
เดินถ่ายถือว่าโอเคเลยอะ
ไม่อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่รุ่นที่โอใช้อะ
จัดไปเพราะโอ้ต้องทำมาหากิน
ใช่
โทรศัพท์อองโลดนะโอ้
นี่เรากำลังใส่
นี่เราไม่พร้อม
ตัวขาหนีบฮาร์ดดิสก์ นะครับ
ได้วันไหน เดี๋ยวเวลา เสร็จเป็นหนึ่งข้อแล้ววันนี้วันละข้อสามข้อ
อะไรพี่
3 วันสามข้อ
สามสามข้อ
นี่เสียบแล้วครับเสียบเข้าไป
เรียบเลย ขันตัวอีกแล้ว
นี่มันจะเล็กกว่า นะ
โอเค
ขันน็อตครับ น็อตหัวสีส้มแม่
จับนี่เลยมัน
แต่เท่าไหร่วะเนี่ย
ได้แปด
แปด
มีแปดอยู่แล้วพี่นี่
อ๋อ 6กิก
แปดคูณ
อ๋อ8กับ8เป็น16
อืม
อย่างนั้นเหรอ
อืม
นี่ทำไมเครื่องตอนนั้นซื้อมันมี onboard
ลองน็อต
น็อตหัวไม่มีแม่เหล็ก
โอเค
เนี่ยใส่เนี่ยได้มีไม่เหล็กมันใส่ยากไง
ใช่ครับ มือใหญ่ เอาละอ้าวเรายังไม่ต้องปิดเครื่องนะเดี๋ยวเราลอง
แรมใส่ไม่ใช่แรมใส่ไปแล้วเหรอ
ได้แล้ว
นี่ใช่ไหม นี่แรมใส่ไปใหม่นี่คือกล่องแรมนะ ใส่ไป2ตัวเหรอ
เดี๋ยวมี8อยู่แล้วนะ
อ๋อใส่เอาถอดสีออก
เฮ้ยมี8อยู่แล้ว
อ๋อมี8อยู่แล้วอ๋อ
เศษนะเศษ
อัปเกรดมีนี่ครับกล่องแรมเราใส่เพิ่มครับ
เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องดูนะครับลุ้นมันใช้ได้ไหม
นี่
ใช้ได้ครับอย่างนี้
ลองดูว่ามันเจอแรมครบไหมเป็น16ตัวใช่ไหม16กิกไม่ใช่16ตัว ตัวนี้เป็น Lenovo อะไรวะ
C50
C50 นะครับ Z50
เนี่ยเราดูบูทเราดูหน้าบูท
ใช่ไหมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เกมบูชามาก
แล้ว
โอเค
E L
ดูอันนั้นต่อไอ้ Task Manager ขึ้นไหม
เนี่ยกดผิด
ปุ๊บฟืดซูมเข้าไปครับ อยู่ตรง performance นี่ครับเป็น CPU i7 นะครับ แล้วก็ hard disk ใส่มาแล้ว นะครับ1 T นะ การ์ดจอมี2ตัวนี่นะ
ได้มันเป็นตัว on board GeForce
บอกซีฟอร์โอเคเรียบร้อยการอัปเกรดนะครับ
แรมตอนนี้วิ่งไปใช้ไป 14% เอง
เรียบร้อย ความสูงเกินสูงไปเนี่ย โฟกัสโอเคครับ